สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปาย แม่ลำไพส่องฟาร์มฮักผักสวนครัว มีไอเดียดีๆในการเลี้ยงกุ้งมาเว้าสู่กันฟังจ้าพี่น้อง กุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามสามารถเลี้ยงแบบง่ายๆได้จ้าพี่น้อง เขาเลี้ยงง่ายได้อจ้าเขาเลี้ยงง่ายเบิ่งเขาขึ้นมาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิให้เบิ่ง เบิ่งเขาขึ้นมาจ้าพี่น้อง เขาขึ้นมากินใบกล้วยจ้าพี่น้อง เขามักใบกล้วยจ้า นั่นจ้าพี่น้อง <coughs> เบิ่งจ้า ตัวใหญ่คักจ้าพี่น้องนี่ตัวใหญ่คักจ้าตัดใบกล้วยถิ่มลงไป <laughs> เขาก็จะขึ้นมาจ้าเขาขึ้นมาใส่กินใบกล้วยจ้าพี่น้อง ตัวใหญ่คักจ้าเขาแพร่อยู่เด้อจ้าบ่แม่นว่าเขาบ่แพร่เด้อพี่น้องมื้อเช้าขึ้นมาหลายเลยจ้ามื้อเช้านี่ เช้าขึ้นมาหลายเลยก็เลี้ยงกับปลาแบบนี้แหละจ้านี่เห็นบ่พี่น้องก็มีปลากินพืชก็สิมีปลานิลจ้า ก็สิมีปลานิลปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ประมาณนี้ล่ะเผลอๆก็มีฮอดปลาช่อนจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาลงมาจากสาหนองเทิง แต่ว่าเราก็สามารถเลี้ยงนำกันได้แบบง่ายๆจ้ะพี่น้องเลี้ยงง่ายๆน้ำก็หลายๆจั่งซี้ล่ะจ้าเอามาปล่อยไว้เขาก็สามารถเติบโตได้ด้วยตัวของเขาเองเขาก็สิกินหญ้าอาศัยกินหญ้ากินยูเขาบ่กินกันเด้อจ้า ปลากับกุ้งซุมนี้เขาสิบ่กินกันจ้า เลี้ยงแบบง่ายๆสามารถเลี้ยงแบบธรรมชาติเขาเติบโตจากธรรมชาติได้จ้าเขาสิโตใหญ่เด้อจ้าพี่น้องถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติจั่งซี้เขาสิโตใหญ่จ้าพี่น้องโตใหญ่เขาก็สิมาสามารถแพร่สามารถไข่ได้จ้า ก็สิตัดหญ้าตัดต้นกล้วยจั่งซี้ล่ะลงจ้านี่ เขาก็สิอยู่นี่จ้าพี่น้อง มื้อเช้าขึ้นมาหลายจ้าขึ้นมาหลายทั้งตัวไข่ก็มีเต็มท้องเลยจ้า หนองสานี่ก็สิลึกประมาณ3 เมตร4 เมตรนะจ้าพี่น้องลึกอยู่เด้อจ้าลึกเติบอยู่3-4 เมตรพุ่นละ กว้างแล้วก็ยาวเติบอยู่จ้าก็หนองสาธรรมดาเฮานี่ล่ะจ้าหนองสาหนองน้อยหนองใหญ่ก็สามารถเลี้ยงได้จ้า เอามาปล่อยรวมๆกันไว้ มาปล่อยรวมๆกันไว้กับปลาจ้าเขาบ่กินกันหลายๆคนบอกว่าปลาบ่กินติว่าซั่นบ่กินจ้าเขาบ่กินเขาก็สามารถอยู่ได้แบบนี้ล่ะจ้า อยู่บ่อธรรมชาติเขาสิโตใหญ่แต่เราไปปล่อยไว้ธรรมชาติเขาก็อยู่ได้จ้าแต่ว่าถ้าเราสิเลี้ยง เราเลี้ยงแบบนี้คือก็ดีจ้าดีเพราะว่า เราสิได้ผลประโยชน์เทิงปลาเทิงกุ้ง หลายๆอย่าง ไปนำกัน กุ้งก็เป็นพืชที่กินง่ายเราเป็นสัตว์ที่กินง่ายจ้าบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารจ้าปลาก็บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเด้อจ้านี่ สิเอาตั้งแต่ หญ้าลงให้หญ้ากับต้นกล้วยจั่งซี้ล่ะจ้าเศษผักเศษหญ้าถิ่มลงเขาก็สิขึ้นมากินของเขาจ้าพี่น้อง เบิ่งเขาขึ้นมากินจ้า เขาบ่ได้นอกน้ำเด้อจ้าบ่ได้นอกน้ำบ่ได้ตายแต่ว่าเขาขึ้นมากินใบกล้วยจ้า <laughs> เขาขึ้นมากินใบกล้วยเพราะว่าเห็นหลายตัวจ้ามื้อเช้านี่เห็นหลายตัว ว่าสิไปตักเบิ่ง บ่เอาเขาดอกจ้าว่าสิไปตักเบิ่ง เขาก็เลย ตื่นเขาเลยลงไป ตัวใหญ่คักจ้า ตัวใหญ่คักจ้าพี่น้อง ซูมเบิ่ง ตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่เอาไปเป็นแนวทางในการเลี้ยงกุ้งเด้อจ้าเด้อถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงกุ้งก็ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าไปเลี้ยงลองเบิ่งซื้อมาปล่อยไว้นำ หนองสานำปลากับหยังเฮาก็ได้กินอยู่จ้าได้กินอยู่ซ้ำเฮาสิกินถ้าเฮาเลี้ยงหลายเฮาก็ได้ขายพุ่นละจ้าเอามาปล่อยหลายๆก็ได้ขายพุ่นละ เบิ่งไปเป็นแนวทางจ้าในการเลี้ยงกุ้งผู้ใดกำลังศึกษาอยู่อยากเลี้ยงกุ้ง อยากรู้จักว่ามันเลี้ยงจั่งใดอยู่จั่งใดปล่อยจั่งใด เลี้ยงง่ายเลี้ยงยากเบิ่งเอาจ้าพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งไปเป็นแนวทาง เลี้ยงง่ายๆจั่งซี้ล่ะจ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงบ่ยากจักเม็ดจ้าพี่น้อง เลี้ยงบ่ยากเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้องเด้อเบิ่งไปเป็นแนวทางจ้า เลี้ยงบ่ยากดอกจ้าเลี้ยงกุ้งกับปล่อยคือปลาเฮานี่ล่ะ ดีๆเฮาก็บ่ได้ให้หัวอาหารซ้ำจ้าพี่น้องเลี้ยงแบบง่ายๆเลยจ้า